คุณผู้ชมครับ วันนี้ลุงแม่งใจดีว่ะครับดูดิล้อข้างหนึ่งขายได้ตั้งยี่สิบเหรียญ เยอะสุดเท่าที่ผมเคยเห็นเลยนะ เยอะสุดแล้วเนี่ยงั้นขายครับจัดไปเลยครับยี่สิบเหรียญเลยอือ นี่แน่ได้มาทั้งหมดนี่ขายแค่ชุดเดียวนะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเหรียญแล้วอะ จัดไปเราไม่ต่อราคาด้วยครับเพราะเดี๋ยวลุงแม่งจะเปลี่ยนราคาขายซะนี่แน่ลุงบอกโอ้โหวันนี้ลุงใจดีอะเห็นว่าหลานนี่มีของมาขายอะก็คงจะไม่เยอะใช่ไหมล่ะลุงก็เลยขึ้นราคาให้สักหน่อยอะ เอ่อก็ไม่ค่อยเยอะลุงแค่ข้างหลังนี้หมดผมก็ไปแล้วชิบหายแล้วกู
Two hours later.
อ่าลุงชุดสุดท้ายแล้วหมดแล้วเนี่ยผมเคลียร์ขยะบ้านลุงให้เลยเนี่ยเป็นไงใช่มึงเคลียร์แล้วมึงเอามาขายกูนี่ไงนะลุงผมเคลียร์ขยะบ้านลุงให้แล้วก็ผมก็ได้ตังค์ไงเหมือนกับลุงจ้างผมมาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดบ้านลุงอะไรอย่างงี้แต่ขยะนี่มึงเอามาทิ้งที่บ้านกูเองเนาะผมไม่ได้ทิ้งผมฝาก <laughs> โอเคเราได้ตังค์มาเจ็ดร้อยเอ้ยไม่ใช่เจ็ดร้อยดิน่าจะเยอะกว่านั้นนะแต่ว่าแป๊บนึงขอเช็ค เงินรวมทั้งหมดเรามีอยู่ สี่พันสองร้อย ใช่ป่ะตอนแรกตอนนี้เป็น สี่พันเก้าร้อย เอ้ยไม่เยอะเท่าไหร่เว้ย ไม่เยอะอย่างที่คิดไงครับ เจ็ดร้อยยี่สิบสองเองอ่ะได้มาทั้งหมดคือตอนแรกผมนึกว่าสัก สองสามพัน อะไรอย่างงี้เจ็ดร้อยเหรอ เจ็ดร้อยนี่ก็ก็เยอะ <laughs> ก็เยอะนะแค่ขายขยะเนี่ยได้เจ็ดร้อยแต่ว่าขายทั้งหมดเลยอ่ะมันก็น่าจะได้สักหน่อยสิ แล้วก็เออช่างเถอะขอนอนก่อนวันนี้เออแล้วก็ผมอ่านในคอมเมนต์นะครับมีคนบอกว่าเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเรื่องของบิตคอยน์นะครับเออเขาบอกว่าบิตคอยน์เนี่ยเราต้องขายก่อนเหรียญหนึ่งนะครับเพื่อที่เอ่อราคาในเว็บเนี่ยมันจะได้ขึ้นนะครับผมก็คิดว่ามันก็คงจะใช่นะ มันคล้ายๆกับเกมอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เลยนะที่ว่าเราต้องขายก่อนเหรียญหนึ่งแล้วเงินบิตคอยน์เนี่ยมันถึงจะขึ้นราคาสูงๆนะครับอ่า เพราะว่าผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละนะเพราะว่าผมก็มีประสบการณ์จากอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับแล้วก็บวกกับที่มีคนบอกมาด้วยนี่ผมเลยคิดว่า เป็นไปได้สูงที่ว่าเราต้องขายก่อนเหรียญหนึ่งนะคือมันเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเกมมันล็อกเอาไว้อยู่อะล็อกประมาณว่าฉันจะไม่ให้แกได้เงินบิตคอยน์ไปมากกว่า สองพันห้าร้อย หรอกนะประมาณนั้นพอมันขึ้น สองพัน กว่าๆเนี่ยแล้วมันก็ลดลงมาเลยนะเพราะงั้น ขายเลยไหมสักเหรียญหนึ่ง พันเก้า เออแต่อยากให้มันขึ้นสัก สองพันสามร้อย อะไรอย่างงี้สักนิดหน่อยก็ได้ แต่ว่าแบบว่าไม่รู้สินะแบบว่าตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่นะ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดรอนานกว่านี้มันอาจจะลดลงมาก็ได้ แต่ก็นั่นแหละคือขายตอนนี้นี่ผมรู้สึกขาดทุนยังไงอย่างนั้นนี่ครับบิตคอยน์เรามีอยู่ สามจุดหนึ่ง เหรียญแล้วนะโคตรเยอะเนี่ยผมขุดมาตั้งนานแล้วแต่ก็ยังไม่ขึ้นถึง สามพัน สักทีครับไอเหรียญบิตคอยน์เนี่ย สูงสุดที่ว่าผมเห็นเนี่ยก็คือขึ้น สองพันเจ็ดร้อย นะเออแล้วก็ลดลงมาเลยแล้วก็ผมก็ไม่ได้ขายนะเพราะว่าผม ไม่คิดว่ามันจะล็อกยังไงแต่ว่าไอตอนนี้ผมเริ่มคิดแล้ว <laughs> ผมเริ่มคิดแล้วแหละว่ามึงล็อกเหรียญบิตคอยน์แน่ๆเลยว่ะ ขายเลยไหมเอา หนึ่งพันเก้าร้อย ก่อนก็ได้ผมว่านะ เพื่อการลงทุนให้ราคาบิตคอยน์สูงขึ้นในอนาคต เออเดี๋ยวอันนี้มันซื้อใจเย็นใจเย็นเกือบไปแล้วเกือบ <laughs> เกือบลั่นเกือบลั่น เกือบเจอหายว่าไอ้นี้ต่างหาก นี่แน่เออเหลือสองเหรียญขายไปแล้วนะคราวนี้มึงต้องขึ้นแล้วนะโว้ย ลองดูครับนอนอีกสักคืนหนึ่งแล้วก็ลองดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า สองพันเอ้ยหกพันเก้าแล้ว หกพันเก้า ผมซื้ออพาร์ตเมนต์ได้นะ ซื้ออพาร์ตเมนต์ได้แล้ว <laughs> เอาไงดีอะจะซื้อดีหรือเปล่าอะ อพาร์ตเมนต์รู้สึกว่าจะ หกพันหกร้อย นะถ้าเกิดจะไม่ผิดคือตอนนี้เราอยากจะย้ายบ้านมากผมได้ย้ายบ้านเนี่ยผมจะได้แต่งห้องเนี่ยเอาให้มันดีๆไปเลยนะติดแอร์หรือว่าติดอะไรเนี่ยเอาให้ดีๆไปเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเรานี่คือเอ่อบ้านแบบว่าแบบร้ายๆนะครับซึ่งมันก็ติดแอร์ไปนี่แอร์ไม่ออกแน่ๆเลยติดไม่ได้อะติดได้แค่พัดลมเพราะผมเลยคิดว่าถ้ามีอพาร์ตเมนต์เนี่ยเราก็น่าจะ ซื้อแอร์มาใช้งานได้เลย อพาร์ตเมนต์ราคา หกพัน เฮ้ย หกพันสองร้อย เหรอ ลองเงินเดือนออกก่อนไหมเงินเดือนมันไม่ใช่เงินเดือนเงินรายวัน <laughs> เงินในการสตรีมมิ่งอ่ะออกก่อนสักรอบหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยซื้อไหม เออเนาะ ตอนนี้เหลืออีกกี่วันครับ พรุ่งนี้ก็ออกแล้วนี่ พันสี่ร้อยด้วยเออ พันสี่ร้อยก็ออกเลยครับรอทำไมล่ะซื้อเลยแล้วกัน <laughs> ซื้อไปเลยดิถ้างั้นคือตอนแรกผมนึกว่ามันต้องรออีกสักประมาณสักสองสามวันไงแต่ว่าไม่ถ้าออกพรุ่งนี้เราก็ซื้อเลย จัดเลยละกันอพาร์ตเดี๋ยวกูเข้าอะไรเนี่ยถ้าเกิดมันออกพรุ่งนี้ผมก็ซื้อเลยละกันครับไม่รอแล้วตอนนี้วอนอยากไปอยู่บ้านใหม่เอ้ยแต่ว่า อพาร์ตเมนต์ราคา หกพันสองร้อย ใช่ไหมต้องดูให้ดีๆอันนี้คือการลงทุนที่โคตรจะแพง ซื้อบ้านบ้านหลังนึงก็ หมื่นสองพัน เอออันนี้ก็ ชิบหายเยอะมากอันนี้ หมื่นเจ็ดพัน บ้าน Wi-Fi เน็ตแรงมากตั้งห้าร้อยอันนี้บ้านแบบ หลังเดียว <laughs> ยี่สิบสี่ ดาวน์โหลดห้า อันนี้น้อยมากส่วนอพาร์ตเมนต์นี่ก็เอ่อเน็ตมันก็ช้าอยู่นะแต่ว่ามันมีข้อดีตรงที่ว่า เราสามารถทำอะไรได้สะดวกนะในเมืองเนี่ย อืมทำงานพาร์ทไทม์ก็ได้ แต่ว่านะ ถ้าบ้านหลังนี้คือเน็ตหนึ่งร้อยเราค่อยซื้อบ้านก่อนก็ได้เนอะ เออเอาอพาร์ตเมนต์ก่อนนะเปลี่ยนที่อยู่ <laughs> เหลือสี่ร้อยสู่รากเหง้าหวนคืนสู่วานอนอีกครั้งเป็นครั้งที่สาม ซื้อแล้วบ้านอ่ะเราค่อยซื้อก็ได้เออ จะได้แต่งบ้านสักทีอ่ะย้ายเลยไหมวันนี้ ย้ายเลยละกันวันนี้ขอหยุดการ stream ไว้หนึ่งวันไม่สิ stream ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราหยุดวันนึงเนี่ยเดี๋ยวแบบว่าเอ่อ คนติดตามจะหายไปสักคนหรือสักสองสามคนนี่แหละนะ แล้วรายได้เราจะลดลงเพราะงั้นต้อง stream เกมยังไงก็ต้อง stream เกมเอาแบบสักสิบวิก่อนก็ได้สักสิบวิ ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วโอเคไปครับย้ายคอม สิบวิอันนี้ยังไม่ถึงวิเลย <laughs> ขอสิบวิเอาให้มีคนเม้นก่อนแบบสวัสดีครับพี่ไปผมก็ตอบด้วยสวัสดีครับแล้วก็ปิดเลย อ่ามีคนตอบแล้ว เจ๋งครับเอาไว้พลังงานเหลือสักครึ่งหนึ่งแล้วกันเนาะสักห้าสิบแล้วเดี๋ยวเราค่อยปิด stream เอองั้นการ stream วันนี้เนี่ยขอแหวกแนวหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเราจะมาทำการสุ่มกาชากันนะมันไม่ใช่สุ่มกาชาสิเขาเรียกขูดหวยลอตเตอรี่เนี่ยไม่แน่เราอาจจะได้เงินเพิ่มอีกพันหนึ่งก็ได้แต่ว่าเราจะขูดแค่สองใบพอเพราะมากกว่านี้เดี๋ยวไม่เหลือตังค์ทำอะไรเลยตังค์ซื้อข้าวก็ไม่มีด้วยชิบหายนะนั่น เอาละสุ่มลอตเตอรี่ทำการ stream สุ่มหวย <laughs> ให้คนดู ลุ้นเล่นเฮ้ยห้าสิบ ห้าร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเย้ ห้าร้อยอีกสักตัวหนึ่งนี่โอ้อะไรแค่นั้น ขอดูเม้นหน่อยครับ เม้นแบบโอ้ยพี่สวยจังไร ทำบุญบ้างนะ <laughs> อะไรอย่างงี้ เออแป๊บหนึ่งหนึ่งเค เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งเค อีกสักตัวหนึ่งมีลุ้นอ่าไม่มีแล้วโอเค เออ อีกอะแล้วเนี่ยแล้วก็ได้มาอีกตัวหนึ่งเหมือนคืนทุนก็เล่นอีกทีหนึ่งเฮ้ย ห้าเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอะ นี่เนี่ยตอบอะไรไปเนี่ย โอเคพอก่อน ไอ้อีกสักทีแล้วกันสักทีหนึ่งพอแล้วไปแล้วเออห้าร้อยอ่าอ่าเออ ได้มาห้าสิบไม่มันคืนทุนมันเหมือนอยากให้ผมเล่น <laughs> แบบอ่ะเราให้ไปห้าสิบเหรียญแล้วนายต้องเล่นต่อนะ ไอ้สักทีนึงก็ได้ ห้าเค ห้าร้อยห้าไอ้แย่ สักทีหนึ่งของกู ห้าสิบแล้วก็อีกสักเท แล้วก็อีกสักเท แล้วก็พอแล้ว <laughs> ขาดยับยับ โอ้ถ้าเกิดเราทำการ stream เกมนี่มันก็ต้องเกี่ยวอะไรกับที่เป็นเกมใช่ป่ะ เพราะงั้นเปิดกล่องด้วยละกันเปิดกล่องเปิดกล่องอ่ะสักทีนึงด้วยทิ้งทวนกับบ้านหลังเก่าเราจะไปอยู่บ้านหลังใหม่แล้วขอทิ้งทวนกับความซวยนี่ <laughs> ความซวยนี่ขอทิ้งไว้ที่บ้านหลังนี้ละกันกูไม่เอาติดตัวไปด้วย เพราะงั้นอยู่บ้านหลังนี้ต่อไป ให้คนดูถูกใจหน่อยว่าพี่ไปดวงดีสักทีนึง สี่สิบเหรออ้าว เอ่อ ขอบเขียวทำไมยังกากอยู่อะยังไม่คืนทุนเลยเนี่ยขาดทุนสิบเหรียญ สีเขียวคือกูได้มีดยังจะดีสักกว่า เออช่างมันเถอะ โอเคหยุดความซวยไว้เพียงเท่านี้ปิดการ stream หยุดความซวยให้คนอื่นเห็นนะพอไว้ก่อน <laughs> พอก่อน โอเคพอแล้วเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมีคน donate ครับนี่บอกพี่เอาไป เอาไปเล่นซะนะอะไรอย่างงี้ ไม่เล่นครับผมเอาตังค์ไปซื้อข้าวกินก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าว เก็บมาก่อนแล้วก็ได้มาเก้าสิบเจ็ดขอบคุณครับ แล้วก็อืม ซื้อข้าวด้วยสักสองปุ๊บอ่ารอแล้วก็ทำการขนย้าย บอกเลยว่าย้ายเตียงยังไงดีเนี่ยเก็บ ยัดเข้าตัวได้ไหม ยัดเข้าตัวได้ด้วย โอ้โหยัดเข้าไปได้ไงครับพี่ผมว่าเรานอนสักคืนหนึ่งครับนอนสักคืนหนึ่งแล้วก็มาลองดูเหรียญบิตคอยน์นะว่ามันจะอัพขึ้นบ้างหรือเปล่าแต่ว่าผมว่ามันคงจะไม่อัพเร็วขนาดนั้นหรอก มันอาจจะต้องรอครับแต่ว่า นี่เนี่ยนอนก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูเหรียญบิตคอยน์พอดูเสร็จปุ๊บ ต่อให้มันขึ้นหรือไม่ขึ้นผมก็จะไปแล้วจะย้ายบ้านเลยครับ วันนี้คือวันย้ายบ้านแล้วอ่ากินแงบ แล้วก็ดูเหรียญสักเหรียญหนึ่งลองดูว่ามันจะขึ้นมาเยอะมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิน สี่พัน นี่ผมก็ยิ้มแก้มปริแล้วแหละนะประมาณว่าเออหลุดพ้นจากการล็อกเฟรมล็อกนี่ไง สองพันสาม ขึ้นยับยับเลยนะอีดอกกูขายปุ๊บนี่ขึ้นเอาขึ้นเอาให้มันได้อย่างนี้ เออย้ายบ้านแล้วจัดไปครับ เอาไปติดที่บ้านต่อเอ้ยที่อพาร์ตเมนต์แล้วก็เอาไปยัดใส่รถนะยัดพอหรือเปล่าเนี่ยคือทรัพย์สินเรามันเริ่มเยอะนะ <laughs> ทรัพย์สินมันเริ่มเยอะแล้วแบบยัดพอไหมเนี่ย ถ้ายัดไม่พอคงต้องขับไปไปมามาสองสามรอบแต่แบบขี้เกียจอะมันไกลเปลืองมันด้วย เอาแบบรอบเดียวเสร็จสับเลยได้เปล่าเนี่ย คงไม่ได้เนาะ คงไม่ได้แหละเฮ้ยต้องได้ครับเก้าอี้มาลีผมตั้งเอาไว้เนี่ยนะตั้งไว้ตรงนี้เอ้ยเอาไปด้วยดิเพราะว่าไม่งั้นเราจะเปิดคอมไม่ได้ซะด้วยซ้ำนะถ้าเกิดมันไม่มีเก้าอี้นะประมาณว่าพวกเราทั้งสี่ห้าตัวตรงนี้เนี่ย ต้องอยู่ด้วยกันถ้าเกิดแกขาดตัวไหนไปสักตัวหนึ่งเราจะไม่เปิดคอมให้อะไรประมาณนั้นถ้าเกิดไม่เชื่อลองดูนะผมดึงเก้าอี้ออกปุ๊บ ไปตั้งตรงอื่น นี่ครับคอมแม่งดับเลย <laughs> เด้อคน คอมแบบฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าพวกเราต้องอยู่ด้วยกันผมว่าน่าจะพอนะเกือบเกือบพออาจจะเกือบเกือบ อาจจะต้องทิ้งอะไรไปสักอย่างหนึ่งอ่างทิ้งอ่างก็เชี่ยแล้ว เอ่อโปสเตอร์อะผมว่าค่อยเอาไปก็ได้แต่ว่าไอ้ไอ้พวกอ่างห้องน้ำอะไรเงี้ยต้องเอาไปครับไม่งั้นแบบ <laughs> ไม่รู้จะชักหำลงโถตรงไหน เพราะงั้นต้องเอาไปด้วยครับพวกอุปกรณ์คอมนี่อันนี้คือขาดไปไม่ได้ เด็ดขาด อะไรอะ คอมพิวเตอร์อ๋อไอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราต้องแยกชิ้นส่วนออกมาก่อนแล้วถึงจะสามารถเอาใส่รถได้อันนี้ดีเนี่ยที่ว่าผมซื้อของมายังไม่เยอะสักเท่าไหร่อ่ะคือถ้าซื้อมาแบบเป็นตู้เป็นตู้เย็นเป็นห้องน้ำเป็นอ่างเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย คนกันตาแตกแบบ ช่องใส่ได้อีกหนึ่งเอาอะไรไปดีพัดลมมาดีกว่า พัดลมพัดลมถือพัดลมเอ้ยช่องใส่อีกหนึ่งก็ต้องถือคอมไปไง ถือคอมถือคอม คือไอ้คอมเนี่ยเรายัดใส่รถไปไม่ได้ครับเราต้องแยกชิ้นส่วนก่อน แป๊บนึงนะเราขึ้นรถไปแล้วคอมเราถือคอมมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย อ๋อถือคอมไปด้วยโอเคงั้นก็ถือแล้วขับรถเลยด้วยแล้วกัน ไป ย้ายบ้านเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาพวกพัดลมอะไรอย่างงี้ นะแจ๊ะ ตอนนี้พี่เอาไปประมาณนี้ก่อน ย้ายบ้านครับย้ายบ้าน เอ้ยลาก่อนพวกนายเราจะกลับมาเยี่ยมนานๆครั้ง เวลาเอาของมาขายลุง แล้วก็จากมนุษย์วานอนก็หวนสู่มนุษย์จริงๆอีกครั้งหนึ่งเด้อ <laughs> ว้าย mark บ้านด้วยบ้านหลังใหม่รู้สึกจะเป็นสีฟ้าใช่หรือเปล่า สีฟ้าอีกสองร้อยเมตรโอ้นี่มันเมืองเหรือเนี่ย เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงว้าวอะไรอ่ะนั่นมันตึกเหรอยังเจ๋ง แต่กูเคยมาแล้วนี่หว่าอ๋อขอโทษนะครับเจ๊อุ้ยอีเจ๊นั่นที่ผมเคยชนไปก่อนแล้วนี่หว่า <laughs> เมื่อ part ที่แล้วอ่ะเมื่อเมื่อเมื่อ part หกอ่ะอีเจ๊บอกกูโดนมึงชนอีกแล้วสองรอบคนเดียวชนกันด้วยนะมึงแค่อะไรกูหรือเปล่าเนี่ย เปล่าเจ๊พอดีผมแบบว่า เห็นแบบเจ๊เดินมาแล้วอยากจะทักทายอะไรอย่างงี้ เลยสะกิดนิดหน่อยด้วยรถ <laughs> ด้วยรถ เปิดได้ไหมเนี่ยอ่าผมนึกว่าต้องรออีกสักสองสามวันถึงจะเข้ามาอยู่ได้ ว้าว ห้องยังหรูครับหรูหรา รู้มาอุ้ยมีห้องครัวด้วย มีตู้เย็นไหมเนี่ยอ้าว นึกว่าจะมีตู้เย็นแถมมาให้คือไอ้ตู้เย็นเนี่ยเห็นเขาบอกว่า มันทำให้อาหารอยู่ได้นานขึ้นนะถ้าเกิดเราซื้อมาแต่แบบมันไม่มีตู้เย็นว่ะเออแต่มีห้องน้ำอ่ะแบบแยกออกมาเลยเดียวๆดีแล้ว อันนี้เหมือนห้องเก็บเสียงยังไงอย่างนั้นเรามาอยู่ห้องนี้ละกันผมว่า ห้องนี้แหละอย่างเจ๋งไปเลยครับนี่ไหนกูตั้งคอม <laughs> ตั้งแบบหยาบคายไปก่อน สุดยอดเราจะมีห้องใหม่แล้วตั้งตรงไหนดีวะ ห้อง stream อะ ตรงนี้ละกันเอาไว้ดูวิวนิดหน่อย ตรงนี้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 ผมว่าสวยครับเจ๋ง ตรงเนี้ย สุดยอดว่าแต่แป๊บนึงนะขอดูแบบละเอียดก่อน มันอาจจะมีห้องที่สวยมากกว่านี้ไอ้ตรงนี้ก็สวยนะไอ้ห้องตรงนี้เนี่ย ห้องนี้ก็สวยครับแต่ห้องนี้เนี่ยผมว่าเหมาะกับการเป็นห้องนอน ซะมากกว่าเพราะไอ้ห้องนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบว่ากันเสียงโดยเฉพาะเลยฮะดูดิ ห้องมันโคตรหนา กันเสียงโดยเฉพาะเลยเนี่ยเออเอาห้องนี้แหละเป็นห้อง ทำการสตรีมเมอร์ นะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาของวางไว้ก่อนก็จะ ย้ายของมาทั้งหมดเครื่องขุดบิตคอยน์ ไอ้นี่ก็ขนขนขึ้นจากด้านล่างขึ้นมาบนอพาร์ตเมนต์นี่ ตายแน่ๆ แล้วก็ต้องซื้อแอร์มาด้วยนะครับเพราะว่าเรานั่งเอ่อทำการ stream เนี่ยมันร้อนแน่ๆอากาศมันร้อนแน่นอนติดอ่า เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดปุ๊บยังไม่มีจออะไรขาดจออันเดียวย้ายอ่างเตียง เครื่องขุดบิตคอยน์เอาจอมาก่อนด้วยขอเปิดคอมก่อน เปิดคอมดูราคาบิตคอยน์ก่อนเก้าอี้มาลีด้วยเก้าอี้มาลี <laughs> ไอ้นี่เดี๋ยวคอมเปิดไม่ติดมันต้องมีพร้อมหมด นี่แน่ไป จอแปะ แปะอะไร อะไรเนี่ยโอเคเปิดคอม เปิดสตาร์ทนี่ติดแล้วโอ้โหต้องมีเก้าอี้ก่อน <laughs> อันนี้คือแบบเชี่ยอะไรเนี่ย แล้วก็อ่างนะครับไอ้นี่ไว้ในห้องน้ำแน่นอนสิมึงจะเอาไว้ห้องนั่งเล่นแหละ อ่างไว้ตรงนี้แหละนะเผื่อว่า แบบว่ามีคนอยากจะดูหำผมนะฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างงี้แบบอุ๊ยอะไรอ่ะนั่นมันไส้กรอกหมาเหรอ แล้วก็อันนี้โถส้วม เอาไว้ห้องนี้แยกนะครับนี่ตรงนี้ อ่าเข้ามาแล้วก็คลี่เลย <laughs> เปิดแยกไว้โอ้ผมมีห้องแยกอ่างกับโถส้วมไว้แล้วนะครับ อย่างเจ๋งไปเลยห้องนี้เป็น ห้องอะไรดีเนี่ย ห้องนี้ผมว่าจะเป็นห้อง ห้องเสื้อผ้านะเออกำลังดีเลยเนี่ยห้องใส่เสื้อผ้า อันนี้ก็ห้องครัวอันนี้ห้องนอนห้องน้ำเยโดอันนี้ห้อง stream อย่างพร้อมอะครับ โคตรพร้อม เตียง หรือว่าเราพากเกมเสร็จแล้วก็นอนตรงนี้เลยก็ดีนะ <laughs> ก็บอกว่าโคตรขี้เกียจเตียงเราวางเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าไอ้ห้องนอนนู้นเนี่ยผมค่อยซื้อเตียงมาใหม่เนี่ยไอ้ห้องเนี่ยค่อยซื้อของพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมาใหม่ๆทั้งหมดเลยส่วนไอ้ห้องนี้เนี่ยก็คือทำเป็นห้องคอมแล้วก็พร้อมนอนเลยก็แบบขี้เกียจเดินไปอีกห้องหนึ่งก็นอนตรงนี้เลยละกันแล้วก็ไอ้นี่อ่าเครื่องขุดบิตคอยน์ขาดไปไม่ได้มันคือช่องทางหาตังค์ของเราอะ แบบรวดเร็วด้วยนะ ปึ๊บแล้วก็เปิด เอ่อโค้ดรหัสอะไรเลยนะ พิมพ์มั่วๆไปก่อนไม่งั้นแม่งออกไปไม่ได้ รหัสอะไรแล้วนะครับ เอ่อแปดหนึ่งห้าเจ็ด เอาอีกแล้วแฮกเกอร์บอกแฮกก่อนมึงจะย้ายหนีกูเลย <laughs> กูตามมาแฮกถึงที่ใหม่เลย อีแฮกเกอร์นี่ อีดอก X C O M X C O M ก็ไม่ได้แดกอยู่ดีอะต่อให้พี่ย้ายบ้านขนาดหน่อยน้องก็แฮกพี่ไม่ได้ แปดหนึ่งห้าเจ็ด โอเค ใส่โค้ดก่อน แปดหนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็เปิดอ่าคันนี้ก็น่าจะขุดได้ เซต เซตแล้วก็เปิด ดูหน่อยซิขุดสามเครื่องหรือเปล่า สามเพิ่มคอมไปด้วยเป็นสี่เครื่อง ขุดต่อไปพี่ต้องการตังค์มากตอนนี้เพราะจะมาแต่งบ้านเนี่ยผมชอบการแต่งบ้านมากเลยครับเอ้ยเดี๋ยว สั่งอาหารด้วยเออหิวเดี๋ยวไส้ขาด นี่ไงท้องร้องจอกๆแล้วแบบ เหมือนเสียงใครคำรามสี่เลยเหรอเยอะไปเอาสามก็พอเดี๋ยวมันเน่า อ่าสั่งสาม แล้วก็บินเข้าอีกแล้วค่าอะไรอ่ะค่าไฟสี่ร้อยสี่ร้อยเลยเหรอ เฮ้ยทำไมมันแพงขึ้นนะเนี่ยปกติสองร้อยห้าไม่ใช่เหรอ อันนี้มาสี่ร้อยเลยครับทำไมพี่อัปเกรดเหรออ๋อน่าจะเพราะอยู่คอนโดแล้วแน่ๆเลย เลยค่าไฟแพงขึ้น เพราะแม่งเปิดไฟไว้ทุกห้องเลย คอนโดนี่ทำให้เราอุ๊ย ส่งถึงหน้าห้อง ดีเนี่ยผมจะได้ไม่ต้องเดินลงไปด้วยช่างบริการดีเหลือเกินนะอย่างนี้ต้องให้ห้าดาว แต่เดี๋ยวก่อนให้ห้าดาวขอจัดห้องก่อน เฮ้ย เฮ้ยจะชนกูเหรอกูเพิ่งย้ายบ้านใหม่ประเดี๋ยวก็ได้เป็นหอเฮี้ยนหรอกหอเฮี้ยน <laughs> แบบเพิ่งย้ายบ้านปุ๊บตายเลยโดนรถชน เปิดอ่ อุณหภูมิในห้องนี้ตอนนี้นะครับยี่สิบสามองศา ไม่ร้อนนะ ยี่สิบห้าแล้วตอนนี้แบบปกติแล้ว ไม่ร้อนครับก็แสดงว่าเราอยู่ด้านบนเนี่ยในเมืองมันต้องหนาวแน่ๆเลยว่ะชั้นบนจะต้องหนาวแน่ๆเลยครับมันก็เลย ไม่ค่อยร้อนอากาศก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่ อ่ะวางหมูอาหารเอาไว้ตรงนี้พอดีเรามีห้องที่ว่าแยกเป็นส่วนเป็นส่วนไปแล้วนะครับก็เลยขอจัดระเบียบหน่อย ตังไหมปึ๊บอ่าแล้วก็หูฟัง ก็ครบแล้ววันนี้ วันนี้เรา stream ไปยังวะ stream เกมไปยังครับ ยังเนอะยังพลังงานเยอะอยู่ งั้นก็เออมีตังค์อยู่แล้วใช่ปะ สุ่มกาชา <laughs> พอดีขี้เกียจการ stream เกมแล้วกูมา stream การสุ่มกาชานี่แหละให้คนดูเขาแบบว่าอุ้ยพี่ สุดยอดเลยนะความสวยนี้เดี๋ยวแป๊บนึงงั้นผมขอเปิดเพลงด้วย นี่อันนี้แบบเหมือนกำลังพีอยู่แล้วก็แชท คุยกับแชทด้วยหรือว่าเราจะทำการ stream เปิดเว็บโป๊ดีครับ <laughs> เปิดเว็บโป๊เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวช่องโดนแบนแน่ๆเลย เราทำการขูดลอตเตอรี่แล้วกันอันนี้ก็ตอบรัวๆเลยเว้ย มาขูดลอตเตอรี่ครับตอนนี้เรามีเงินอยู่นะมีอยู่พันสาม เอาให้เหลือสักแปดร้อยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะเลิกเล่น คือมันก็มีโอกาสได้ถึง ห้าพัน เลยนะ ถ้าเกิดเราได้นี่ชีวิตสบายขึ้นเยอะครับ easy นี่ก็ถามอย่างเลย ใจเย็นครับเม้นผมขอขูดก่อนลอตเตอรี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถ้า ห้าเค อีกสักตัวนี้ เกือบไปแล้ว ห้าสิบ หนึ่งร้อย ยี่สิบ เอาได้ยี่สิบขาดทุนสามสิบ เจงเป้งครับ ได้ร้อยหนึ่งแล้วแน่นอนตอนนี้ร้อยหนึ่งเออก็เยอะอยู่อย่างน้อยก็คืนทุน เกือบเกือบคืนนะนะ ห้าร้อยห้าร้อยเฮ้ยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง นี่ห้าร้อยอีกตัวหนึ่งไม่ได้ได้ยี่สิบอะไรวะเนี่ย มาทำเชี่ยอะไรครับ ยี่สิบโอ้ผมว่าเริ่มจี๊ดเฮ้ยหนึ่งพัน หนึ่งเค โดมีอยู่สองตัวเอง อันนี้ ห้าเค หนึ่ง <laughs> อ่า มึงได้มาสักตัวเถอะนะ หนึ่งเค ก็เอาไว้ครบสามเลยได้ไหมมาแบบ หนึ่งเค หนึ่งเค แล้ว ห้าเค งี้เจ็บจี๊ดพี่เจ็บจี๊ดนะ จะบอกให้ เออเยี่ยมอันนี้ก็ถามจังเลยใจเย็นนะผมขอขูดลอตเตอรี่ก่อน ห้าเค หนึ่งเค อุ้ย อุตส่าห์ออกห้าสองตัวแล้ว โอ้ย อ้าวหมดแล้วหมดโควต้า หมดโควต้าในการเล่นแล้วงั้นก็พักก่อน ความซวยเราก็ยังคงคงเส้นคงวาเหมือนเดิม ไม่ได้อะไรแบบเยอะๆเท่าไหร่ครับได้มาร้อยนึงเนี่ยเยอะสุดแล้วร้อยเดียว เออแล้วก็ดูซูทูบหน่อยซูทูบ ได้ตังค์เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบสามเหรียญเย้เอามาหน่อย โอเควันนี้ต้องนอนก่อนนะครับพอดีว่าอยากดูบิตคอยว่าจะขึ้นหรือเปล่าเหรียญบิตคอยเนี่ยผมนอนแบบเปิดเพลงด้วยนะ โคตรชิล ลืมปิดไลฟ์ด้วยปิด live stream คนดูก็แบบกูก็นั่งดูมึงนอนนี่แหละ <laughs> นะเพราะว่าเรามีกล้องแล้วด้วยไงนี่ไงมีกล้องติดเอาไว้แล้วด้วย คนดูก็แบบ <laughs> หลับสบายเลยนะส่วนกูก็นั่งดูมึงนอนอย่างชิลเป็นความฝันของใครหลายๆคนนะที่ว่าแค่นอนก็ได้ตังค์ แล้วก็ บิตคอยไอ้นี่ลุ้นนะครับ ว่ามันจะ ต้องรอหน่อยต้องรอหน่อยเออเพราะตอนนี้อุตส่าห์ขึ้นมาตั้ง สองพัน อืมต้องรอมันต้องรอต้องรอ สองพัน นี่คือ เป็นสัญญาณเตือนกำลังดีครับว่าเราจะได้เงินเยอะกว่านี้แน่นอน แต่แค่ต้องรออ่ะแล้วก็ขูดด้วย <laughs> ขูดอีกครับ เรายังไม่ละความพยายามเคยได้ครั้งหนึ่งพันหนึ่งก็แบบติดใจแบบว่าอุ้ยได้เงินเร็วดีนะ แต่ถ้าเกิดเสียนี่ก็ไม่ได้เชี่ยอะไรเลยครับ อืมผีพนันเรียบร้อยตอนนี้ผีพนันมันไม่ใช่การพนันนะเขาเรียกว่าการเสี่ยงโชค แหมพูดดูดีจังเลย การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเพราะถ้าเกิดเล่นได้ก็ได้ถ้าเกิดไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ กระจายไม่ได้เชียร์อะไรเฮ้ยร้อยตั้งสี่ตัวเนี่ย โอเคได้คืนมาบ้าง ห้าร้อยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่ห้าเคมึงชอบออกมาสองตัวเงี้ยออกสามให้พี่ชื่นใจหน่อยไม่ได้หรอ หนึ่งเคสามก็ได้เนี่ยสามตัวเหมือนครั้งที่แล้วเฮ้ย เปิดมา ห้าเค นี่แบบเฮ้ย หนึ่งเค อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ครั้งนี้มึงมาทีละสองเลย <laughs> มา ห้าเค สองตัว หนึ่งเค สองตัวเพื่อ เอ้ยมาอีกแล้ว ห้าเค แล้ว มาให้กูอยากแล้วก็จากไปเยี่ยม เอาให้หมดโควต้าไปเลยแล้วกันเล่นๆไปเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เรามีรายได้เยอะแล้วนะสามวันต่อหนึ่งพันน่ะได้ยี่สิบโอ้ ห้าสิบห้าโอ้ โอ้ พอก่อนแล้วกันไปสุ่มกล่องดีกว่าครับ เอากล่องที่แพงที่สุดเลยไหม แบบทีเดียวอะไร แปดร้อยเหรอกล่องแพงสุดสี่ร้อยเอาเลยไหม สุ่มได้อีกครั้งด้วยจะหมดโควต้าแล้วในการเล่นเอ่อผีพนันออนไลน์ จัดไปสีทองโอ้โหสีทองโคตรเยอะกูไม่ได้นี่คือโคตรสวยสีทองมาเป็นตับ เยี่ยมครับ โอ้คืนทุนเลยเนาะแบบเหมือนไม่ได้เล่นเนี่ยสี่ร้อยแบบเป๊ะๆเลยอ่ะ แม่งกลับมาเฮ้ยแต่ว่าเล่นแบบสี่ร้อยนี่สีทองโคตรเยอะเลยนะ ทองเยอะมากเพราะว่ามาเปิดกล่องเนี่ยจะคุ้มสักกว่านะเผลอๆเนี่ยเปิดกล่องคุ้มกว่าอีก <laughs> คือไปเล่นไอ้บวยนี่คือแบบอ๋อลุ้นแบบใจจะขาดแบบ มึงจะออกมาแค่สองทำไมเนี่ย โอเคพอก่อนแล้วกัน ก็โอเคก็สำหรับเกม Streamer Life Simulator นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ